สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาภาษาไทยในคลิปนี้เราจะเรียนโคลงโลกนิติเรื่องประวัติความเป็นมาค่ะ ประวัติความเป็นมา โคลงโลกนิติเป็นวรรณกรรมประเภทคำสอนในลักษณะของโคลงโลกนิติคำว่าโลกนิติอ่านว่าโลกนิติไม่ใช่โลกนิตินะคะ แปลว่าระเบียบแบบแผนแห่งโลก เนื้อหาในโคลงโลกนิติจึงมุ่งแสดงความจริงของโลกและสัจธรรมของชีวิตเพื่อให้ผู้อ่านได้รับความรู้เท่าทันต่อโลกและเข้าใจในความเป็นไปของชีวิต พร้อมเป็นแม่แบบเพื่อให้ผู้อ่านได้ดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องดีงามสืบไป โคลงโลกนิติมีความไพเราะเหมาะสมทั้งทางด้านรูปแบบและเนื้อหาปรัชญาสาระ ครบคุณค่าทางวรรณกรรม ทำให้เป็นที่แพร่หลายในหมู่คนทั่วไป บางท่านกล่าวยกย่องโคลงโลกนิติว่าเป็นอมตะวรรณกรรมคำสอนหรือยอดสุภาษิตอมตะ ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นบทอ่านในหนังสือแบบเรียนสำหรับนักเรียนนักศึกษาอยู่ทุกยุคทุกสมัย และได้รับการจัดให้เป็นหนึ่งในหนังสือดี100เล่มที่คนไทยควรอ่าน โคลงโลกนิติสำนวนเก่าเชื่อกันว่า มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยนักปราชญ์ในสมัยนั้นได้คัดเลือกหาคาถาสุภาษิต ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต ที่ปรากฏในคัมภีร์ต่างๆเช่น คัมภีร์โลกนิติ คัมภีร์ธรรมนีติ คัมภีร์ราชนีติ หิโตปเทศธรรมบทและพระไตรปิฎกเป็นต้น มาถอดความและเรียบเรียงแต่งเป็นโคลงโลกนิติ ต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระโปรดเกล้า ให้ประติสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพ ในปีพุทธศักราช 2374 ก็มีดำริให้จารึกวิชาการสาขาต่างๆไว้บนแผ่นศิลาที่ประดับไว้ตามเสาหรือกำแพงพระวิหาร ในการนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมขุนเดชอดิศร ต่อมาได้ดำรงพระยศเป็น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศร ทรงชำระโคลงโลกนิติสำนวนเก่าให้ประณีตไพเราะยิ่งขึ้นเพื่อจารึกไว้ในคราวเดียวกัน จำนวนโคลงโลกนิติที่ปรากฏต้นฉบับในสมุดไทยมีทั้งสิ้น 408 บท แต่ที่จารึกไว้ในวัดพระเชตุพนแผ่นละบท มีถึง 435 แผ่น รวมโคลงนำบท 2 บท คาดว่ามีโคลงที่แต่งเพิ่มเติมเพื่อให้พอดีกับพื้นที่จารึกค่ะ ประวัติความเป็นมาของโคลงโลกนิติก็มีเพียงเท่านี้ ครูขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ